ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชม และบรรดาแฟนๆฟุตบอลไทยทุกท่านครับ
ดูนักบอลมันวอร์มมันก็สนุกแล้วนะ ดูระบบการวอร์มเขา
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลีโอสเตเดียมกับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก
เขาก็ต้องเอาตัว สำรองลงมาวอร์มด้วยนะ ทีชุดเด็กที่กำลังขึ้นเขาอันดับแรกเลยเขาจะให้วอร์มกันเลยเว้ย
2017ประจำวันพุธที่ 3 พฤษภาคม
ใกล้ๆชุดเด็กอ่ะ
2560 ครับ
ใช่ใช่บางทีให้มาเจอแบบบรรยากาศด้วยเจบรรยากาศของสนามแข่งจริงๆก็ให้มาวอร์มเลย
เริ่มทำการแข่งขันเวลาประมาณ 19 นาฬิกาตรง สำหรับการแข่งขันในวันนี้ครับจะเป็นการพบกันระหว่างสโมสรเดอะแรบบิทบางกอกกล๊าส
ไอ้นั่นน่ะเป็นพวกชุดเล็กมากกว่า
FC รับการมาเยือนของทีม ทันเดอร์คาสเซิลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สำหรับรายนามผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีม สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับวันนี้มาในชุดเสื้อสีขาวกางเกงสีดำผู้รักษาประตูหมายเลข 1ศิวรักษ์เทศสูงเนิน
ชุดหลังเขาก็มีวอร์มนะเว้ย
ผู้เล่นหมายเลข 3 ทันษาเหมวิบูลย์
กองหลังนะ กองหลังศูนย์หน้า
หมายเลข 7โกซูกิ กัปตันทีมหมายเลข 10จักรพันธ์แก้วพรหม หมายเลข 13 นฤบดินทร์วีรวัฒน์นโรดม หมายเลข 16กรวิทย์นามวิเศษ หมายเลข 23 โซวิเกล หมายเลข 34 อานนท์อมรเลิศศักดิ์